คำปฏิญาณของพระอนุรุทธาจารย์ คาถาสังคหะที่หนึ่ง เยสัง สังคตธรรมานัง เยธัมมาปัจจยายถา ตังวิภาคะมิเหทานิ ปวัคขามิยถาระหัง ธรรมทั้งหลายเหล่าใด คือสังคตธรรม อสังคตธรรม และบัญญัติธรรม เป็นปัจจัยช่วยอุปการะแก่ปัจจยุบันธรรมเหล่าใด คือสังคตธรรม โดยอาการต่างๆ มีเหตุสติ อารัมมณสติ เป็นต้น บัดนี้ในปัจจยสังคหะนี้ ข้าพเจ้าจะแสดงซึ่งประเภทต่างๆกัน แห่งอำนาจการอุปการะของปัจจัย และปัจจยุบันเหล่านั้นตามสมควร